ออกกำลังกายเสร็จหิวแล้วค่ะเพื่อนๆ คิดว่าจะต้มมาม่านะ จะมาชวนเก็บหญ้าฟันสิงโตไปกินค่ะ ใส่กับต้มมาม่ามีประโยชน์ดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดู ไม่ต้องกลัวขี้หมาหรือใครมาเยี่ยวใส่นะคะ มันอยู่ในรั้วบ้านเราเองค่ะ นี่ เดี๋ยวเพนจะเก็บใบมันไปทำนะคะ นี่ชอบเริ่มเลย มีประโยชน์นะเพื่อนๆนะ ช่วยลดความมันไขไขมัน ความดันอะไรเงี้ย ในตู้เย็นไม่มีผักก็เลย นี่แหละ คิดว่าเอาแค่นี้พอแล้วเพื่อนๆ ได้มาแล้วเรามาล้างกันค่ะเพื่อนๆ ล้างทีละใบเลยเพื่อนๆ ไม่รู้จะคุ้มค่าน้ำหรือเปล่านะ <laughs> แต่มันมีประโยชน์ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเพนจะต้มมาม่าใส่ นี่นะคะปลาหมึกแห้ง แต่เพนจะลวกปลาหมึกแห้งก่อนนะคะ เพื่อล้าง เอ่อความเค็มหรือว่า เผื่อมันจะมีสิ่งแปลกปลอมมานะเพื่อนๆ แกะหนังยางนะเพื่อนๆ เอาสิบตัวแล้วกันสองแพ็ค โอเคน้ำเดือดละ ใส่นี่ลงไปต้มเลย แบบนี้ทำให้ เวลาจะกินสบายใจนะเพื่อนๆ มั่นใจแล้วปิดไฟได้เลย เทน้ำออก ไล่น้ำทิ้งเพื่อน แล้วเอาซับน้ำ ก็ผ้าซับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทอดนะเพื่อนๆนะ โอเค น้ำมันร้อนละ ลงไปเลย ใส่น้ำมันน้อยนะเพื่อนๆ ประหยัดน้ำมันค่ะ เวลาทอดนี่ ทอดได้ไม่กี่ครั้ง สองสามโอเค เดี๋ยวเราทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกอย่างเพียงจะลวกก่อนนะทุกคน อืม เพื่อความสบายใจ <laughs> โอเค ได้ละ ใส่เครื่องปรุงเลยเพื่อนๆ อันนี้เป็นลูกผสมนะ <laughs> มีอะไรก็กินอันนั้นอะ <laughs> น้ำมันนิดนึง วันนี้อยากกินเป็นเย็นตาโฟนะเพื่อนๆ นี่ ขาดไม่ได้เต้าเจี้ยว อืม สีได้อยู่นะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวผสม พริกเผ็ดๆไปหน่อย อืม อร่อยเฉยเพื่อนๆ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราใส่ผักไปเลย โอ้ <laughs> เน้นกินผักนะ โอเค ผักยุบละ ฉันแต่เลยปุ๊บ เสร็จแล้วเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆมากินมาม่าเย็นตาโฟ <laughs> แบบตามมีตามเกิดนะคะเพื่อนๆ อืม มื้อนี้บ่ายสามโมงครึ่งนะ อืม เป็นมื้อแรกเลย เมื่อเช้ากินแค่กาแฟ ทุกคน อืม อืม ปลาหมึกมันๆดี ไม่เค็มทุกคน จะเหมือนเย็นตาโฟ อีตรงที่ใส่ปลาหมึกแห้งลงไปเนี่ย เพื่อนๆ พอได้อยู่ พอได้อยู่ อืม มันอร่อยตรงน้ำเย็นตาโฟเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ กินเสร็จต้องเตรียมตัวไปทำงานแล้วเพื่อนๆ บายค่ะ อ่า